หลากหลายอรรถรสระหว่างการเดินทางในเรื่องเล่าออนทัวร์ บายลีลามี
ช่วงเปิดกระเป๋าเดินทาง สนับสนุนโดย Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าออนทัวร์ by ลีลามีค่ะ หลากหลายอรรถรสระหว่างการเดินทางร้อยเรียงเรื่องราวแบบมีลีลาค่ะ ดิฉันนางสาวธัญญาเสียงเพอไกด์ฟองค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวทันธิดาธัญญาวัฒนกุลหรือว่าไกด์พลอยค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินทางไปท่องเที่ยวพร้อมสอดแทรกสาระความรู้ความสนุก พร้อมเรื่องราวสุดแปลกสุดฮาเพราะว่าโลกใบนี้นะคะ มีอะไรให้ทุกคนค้นหาอีกมากมาย แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราทุกครั้งทุกวันทุกสัปดาห์ ได้ที่วิทยุ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เวลา 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งกับเรื่องเล่าออนทัวร์ by ลีลามีค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะพลอยแล้วก็ฟองเนี่ยก็ขออนุญาตพาคุณผู้ฟังเนี่ยไปเปิดประสบการณ์ณดินแดนมังกรประเทศจีน
อือหือ จริงๆ ประเทศจีนเนี่ยอาจจะพูดกันไปหลายครั้งแล้วหรือว่าน้องๆไกด์หลายๆคนเนี่ยก็จะมาเล่าไปหลาย
<laughs> ใช่
ๆ ครั้งแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มาเล่าว่าใจกลางปักกิ่งเนี่ย
ค่ะ ใช่เมืองหลวงของประเทศจีนเนี่ยมันมีอะไรดี
ถูกต้อง ถ้ายังไงเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะคะ
แล้ว
ว่าใจกลางปักกิ่งมีอะไรบ้างแล้วกลับมาฟังเรานะคะ
มีอะไรดี สักครู่เดียวค่ะ
เมื่อดาวทั่วท้องฟ้าหายไป เกิดอะไรขึ้น
ดาวทั้งหมดมารวมอยู่ที่ Image Holiday เที่ยวทั้งทีต้องนอนโรงแรม 5 ดาว กินแบบ 5 ดาว การบริการก็ 5 ดาว ประทับใจแบบ 5 ดาว
Image Holiday บริษัททัวร์ 5 ดาว ดูแลในทุกเส้นทางทั่วโลกด้วยมาตรฐานแบบพรีเมียม แล้วคุณจะรักเรา Image Holiday 026618081 5 ดาว
ไปเที่ยวทั้งทีต้องเอาให้ครบ อยากกิน อยากอวด อยากถ่ายรูป อยากช็อป อยากสบาย อยากตื่นสายๆ อยากมีคนดูแล อยาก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 ได้แบบครบ อยากจบในที่เดียว
ครบทุกอรรถรสความสุขท่องเที่ยวครั้งหน้าให้ Elite ดูแลคุณ มากับเราครบทุกเรื่องกิน เรื่องเที่ยว และบริการที่ดีที่สุด พบกับประสบการณ์การท่องเที่ยวที่แตกต่าง เลือกครบตอบโจทย์เพื่อดูแลกันและกัน Elite Holiday 02 661 9399
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
หลากหลายอรรถรสระหว่างการเดินทางในเรื่องเล่าออนทัวร์ บายลีลามี
ช่วงเรื่องเล่าออนทัวร์ สนับสนุนโดย Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
กลับมาพบกับพวกเราค่ะในช่วงเรื่องเล่าออนทัวร์สนับสนุนโดยบริษัท Image Holiday ประเทศไทยจำกัดค่ะ เมื่อสักครู่คุณพลอยเขาบอกเราพวกเราว่าเขาจะพาพวกเราเนี่ยไปรู้จักแล้วก็ไปสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใจกลางกรุงปักกิ่ง อยากรู้จังเลยค่ะที่ไหนคะ
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดพลอยพูดชื่อเนี่ยว่าจะวันนี้จะพาคุณผู้ฟังแล้วก็คุณฟองไปเที่ยวจัตุรัสเทียนอันเหมินคุณไหมคุณฟอง
คุณสิเพราะว่าใครๆที่ไปประเทศจีนหรือว่าไปเที่ยวปักกิ่งต้องไปที่นี่
ถูกต้องเพราะว่าจัตุรัสเทียนอันเหมินนะคะเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นจัตุรัสใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยคุณฟอง
ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะทุกคน
ถูกต้อง ใช่ค่ะโดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นลานสาธารณะที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีนนั่นเองใจกลางจัตุรัสตรงนี้นะคะเดิมเนี่ยมีชื่อเดิมว่าเฉิงเถียนเหมินค่ะ
อ่ะฮะ อือหือ ค่ะ เฉินเถียนเหมิน
สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงค่ะก่อนคริสตศักราช 1417 เพื่อรำลึกถึงการต่อสู้ของประชาชนค่ะจัตุรัสใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดที่มีพื้นที่มากถึง
ค่ะ อือหือ
2.5 ตารางกิโลเมตร
2.5 ตารางกิโลเมตรคือเดินกันเมื่อยมากๆนะคะ
เมื่อยแน่นอนรวมถึงสามารถบรรจุคนณตรงนี้ได้มากกว่า
อ่ะฮะ
2 ล้านคนด้วย
ขออนุญาตแทรกคุณพลอยนิดนึงคือถ้าให้คุณพลอยพูดคนเดียวเดี๋ยวดิฉันจะดูไม่มีความรู้อะไรเลยคือ
อ่า
จะปล่อยแย่งซีนกันไม่ได้นะคะเรื่องของคอมมิวนิสต์นะคะก็คือเมื่อกี้ที่คุณพลอยบอกว่าเขาสร้างที่นี่ขึ้นมาเพราะว่าอะไรนะคุณพลอย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นการรำลึกถึงการต่อสู้ของประชาชนคุณฟอง
เพราะแล้วก็ที่เป็นเรื่องของระบบคอมมิวนิสต์คือที่จีนนะคะถ้าใครยังไม่ทราบนะคะคือที่จีนเนี่ยปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์มีประธานาธิบดีเนี่ยปกครองประเทศคือคอมมิวนิสต์เนี่ยเหตุผลที่ต้องปกครองด้วยคอมมิวนิสต์ที่ไม่เป็นประชานิยมเนาะไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยคนเยอะมากเห็นไหมคะแค่ขนาดสถานที่ท่องเที่ยวของเขาที่เดียว
ถูกต้อง ค่ะ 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 อื ม
2.5 ล้าน
ถูกต้อง
จุคนได้ 2ล้านคนนั่นหมายความว่าคนในประเทศเขาต้องเยอะมากๆและอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าประเทศจีนเนี่ยเขาเป็นมหาอำนาจของเอเชีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาต้องเยอะมากๆการที่จะปกครอง คนจำนวนเยอะมากๆเนี่ยถ้าเราใช้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันอาจจะปกครองได้ไม่ดีพอหรือได้ไม่ทั่วถึง
อืม
แต่การปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์เนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้คนของเขาเนี่ยมีระเบียบวินัย
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างถูกสั่งการได้เร็วขึ้นอันนี้ขออนุญาตนะคะอันนี้เป็นความรู้จากคนจีนนะที่ฟองได้รับมาจากไกด์จีนไกด์ท้องถิ่นเขาเล่าให้เราฟังนะว่าคือฟองก็เกิดคำถามเนี่ยแหละค่ะว่าการปกครองแบบนี้ดียังไงเขาก็เสนอความคิดเห็นในมุมมองของข้อดี
ใช่ <laughs> ไกด์ท้องถิ่นแท้ๆเลย ของคนที่อยู่ในพื้นที่จริง
มา เขาก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นบางพื้นที่ที่รกร้างอย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่มันรกร้าง
ๆค่ะ
ถ้าเขาอยากจะปรับเปลี่ยนมาเป็นใต้ดินหรือว่าทำอะไรให้มันพัฒนามากขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาสามารถให้ประธานาธิบดีเซ็นได้เลยแป๊บเดียวก็คือประธานาธิบดีเห็นเซ็นแล้วก็จ่ายเงินให้กับพื้นที่นี้แล้วก็ซื้อได้เลยคือไม่ต้องผ่านกระบวนการที่ยุ่งยากเยอะ
ไม่ต้องใต้โต๊ะบนโต๊ะเหนือโต๊ะ
ถูกต้องก็คือจบเลยที่ประธานาธิบดีคนเดียวแล้วก็สามารถพัฒนาได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่ตอนนี้เนี่ยทางตัวกรุงปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้หรือว่าประเทศจีนเองในหลายๆพื้นที่เนี่ยพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากๆรวดเร็วจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยให้ความนิยมในการไปดูศึกษาดูงานจริงๆเพราะว่าเขาสามารถสร้างรถไฟฟ้าเองสร้างรถใต้ดินเองเสาไฟทั้งหมดนะคะไม่มีแล้ว
ค่ะ ถูกต้อง ลงดินหมดแล้ว
ลงดินหมด คือพัฒนาไปรวดเร็วถึงขั้นแบบคือเจริญมากแล้วก็มีพื้นที่บริหารพื้นที่ได้ดีมากๆแล้วก็จัดการแล้วก็คนในเมืองหลวงและเซี่ยงไฮ้นะเป็นคนที่ไม่ใช่คนจีนในรูปแบบที่คนไทยจำภาพ
ใช่ ค่ะ
คืออาจจะแบบถุยน้ำลายบ้วนน้ำลายเสียงดังตึ๊ดตึ๊ดตัดภาพไปเลยนะคะเขาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่พัฒนาแล้วคือค่อนข้างมีความสุภาพใจดียิ้มแย้มแล้วก็น่ารักการทิ้งขยะก็เช่นกันก็คือไม่สามารถทิ้งมั่วซั่วได้เพราะว่ากฎหมายบ้านเขาแรงเหมือนกัน
อ่าอันนี้ ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงนะคะบางครั้งเนี่ยคุณก็ไปถึงจัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วคุณฟองกับคุณผู้ฟังเนี่ยจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าถึงแล้ว
ค่ะ อืม ใช่เพราะมันกว้างขนาดนี้ดิฉันจะเดินมาถึงแล้วดิฉันจะรู้ได้ยังไงว่า
ถึงหรือยังถูกต้องด้านหน้าซุ้มประตูจะมีรูปท่านประธานเหมาเจ๋อตุง
ไหนอ่ะ อ่า อ๋อฮะ
ประธานาธิบดีคอมมิวนิสต์คนแรกของเขาที่เป็นเปลี่ยนรูปแบบการปกครองของจีนไปโดยตลอดกาลจนถึงจวบจนปัจจุบันเลยค่ะคุณฟองรวมถึงตรงนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ย
คนแรก คนแรกของจีน ค่ะ
ด้านข้างๆรูปทั้งซ้ายและขวาก็จะมีภาษาจีนเป็นคำขวัญเขียนไว้
เขียนไว้ว่าอะไรคะคุณ
ด้านซ้ายเขียนว่าประเทศสาธารณประชาชนจีนจงเจริญส่วนด้านขวามือก็จะเขียนว่าความสามัคคีของประชาชนในชาติจงเจริญนะ
อ่าฮะ อันนี้คือเขาได้
อันนี้เป็นความรู้ออกข้อสอบนะคะเด็กๆรวมถึงตรงนี้เนี่ยนอกจากจะใช้เป็นลานกิจกรรมลานสาธารณะแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยใช้เป็นสถานที่ในการจัดงานวันชาติจีนซึ่งตรงกับวันที่1ตุลาคมของทุกปีรวมถึงตรงนี้เนี่ยจัตุรัสเทียนอันเหมินนอกจากจะเป็นใช้เป็นสถานที่สำคัญแล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
คนจีนยังเชื่อว่าเป็นจุดเปราะบางทางการเมืองคุณฟอง
ยังไงคุณมาเป็นนักข่าวเลยค่ะคุณมาเลยค่ะมายังไง
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นลานที่อยู่ใจกลางสาธารณะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่พอใจอะไรก็จะมาประท้วงตรงเนี้ยเพราะยังไงเห็นแน่นอน
อ๋อเพราะว่าไปพื้นที่ใหญ่ด้วยคือหนึ่ง่
เป็นพื้นที่ใหญ
คือพื้นที่อำนวยด้วยไงคือพื้นที่ใหญ่แล้วก็อยู่ใจกลางเห็นแน่นอนอยู่ใกล้กับจุดสำคัญเยอะ
ใช่ คนเยอะ เรียกร้องความสนใจง่ายใครไม่พอใจ
<laughs> คุณพูดแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่คือมันเป็นจุดที่เห็นได้ง่ายนั่นเองเพราะว่านอกจากนี้นะคะถูกล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญทั้งหมดนะแต่ว่ายังไม่เล่าตอนนี้
ใช่ ค่ะ อ่าแน่นอน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ใกล้จะหมดเวลาอีกแล้ว
หมดเวลาอีกแล้ว
ใกล้ใกล้จะหมดเวลาแล้วคือคุณครูพลอยเพิ่งเล่าให้เราฟังไปเนี่ยได้ไม่เท่าไหร่นะคะก็เริ่มจะหมดอีกแล้วเห็นไหมบอกแล้วจริงๆว่ามันเยอะมาก
มัน มีเรื่องราวมากมายจริงๆประเทศจีนคือเล่า3 เดือนไม่หมดอ่ะคุณฟองจริง
จริงเหรองั้นเดี๋ยวทั้ง3 เดือนดิฉันจะจอง airtime ให้คุณเล่าเลยนะ <laughs> เอาไหม <laughs> ล้อเล่นนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังต่อนะคะว่าในช่วงหน้าเนี่ยในรอบๆจัตุรัสเทียนอันเหมินเนี่ยที่อยู่ว่าใจกลางกรุงปักกิ่งเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วกลับมาฟังพวกเรานะคะ
มีอะไรนะ ได้เลย สักครู่เดียวค่ะ
บริษัท Image Corporation ประเทศไทยจำกัด ผู้จัดงานอีเวนต์และงานสื่อประชาสัมพันธ์แบบครบวงจร เราทำอะไรได้บ้าง งานเปิดตัว ประชาสัมพันธ์ branding production นิทรรศการแถลงข่าวคอนเสิร์ตแฟชั่นโชว์ ประชุมสัมมนาปาร์ตี้ท่องเที่ยว เพราะทุกโอกาสและความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นได้จริง กับการดูแลจากเรา บริษัท Image Corporation ประเทศไทยจำกัด โทร 026618081
เมื่อดาวทั่วท้องฟ้าหายไป เกิดอะไรขึ้น
ดาวทั้งหมดมารวมอยู่ที่ Image Holiday เที่ยวทั้งทีต้องนอนโรงแรม 5 ดาว กินแบบ 5 ดาว การบริการก็ 5 ดาว ประทับใจแบบ 5 ดาว
Image Holiday บริษัททัวร์ 5 ดาว ดูแลในทุกเส้นทางทั่วโลกด้วยมาตรฐานแบบพรีเมียม แล้วคุณจะรักเรา Image Holiday 026618081 5 ดาว
หลากหลายอรรถรสระหว่างการเดินทางในเรื่องเล่าออนทัวร์ บายลีลามี
ช่วงเที่ยวอย่างมีสไตล์ได้สาระ สนับสนุนโดย Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
กลับมาพบกับพวกเราค่ะในช่วงเที่ยวอย่างมีสไตล์ได้สาระนั่นเองสนับสนุนโดยบริษัท Image Holiday ประเทศไทยจำกัดค่ะจากเมื่อสักครู่นะคะที่คุณพลอยเนี่ยได้อธิบายแล้วก็ให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของจัตุรัสเทียนอันเหมินค่อนข้างจะเยอะมากจัตุรัสใจกลางเมืองที่ใหญ่
ค่ะ
เป็นที่สุดในโลก
ที่สุด ในโลกเลย
คือฟองก็อยากรู้ว่าตัวจัตุรัสเนี้ยตั้งอยู่ใจกลางมหานครขนาดเนี้ยทำเลดีขนาดเนี้ยตามที่คุณได้บอกไปเนี่ยบริเวณรอบๆจัตุรัสเนี่ยมีสถานที่ที่สำคัญอะไรอะไรอยู่อีกบ้าง
แน่นอนค่ะคุณฟองเพราะว่าเนื่องจากว่าจัตุรัสเทียนอันเหมินเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งเรียกได้ว่าเป็นยุทธศาสตร์ของมังกรเลย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ขออนุญาตขอโทษทุกคนค่ะที่ต้องฟังเสียงดิฉันร้องเพลง
<laughs> ยุทธจุดยุทธยา ยุทธศาสตร์ของเมืองหลวงของเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบๆจัตุรัสเทียนอันเหมินจะต้องเป็นสถานที่สำคัญแน่นอน
ค่ะ อือหือแน่นอนสิคะคุณอยู่ใจกลางขนาดนี้
ใช่แล้วอันดับแรกเลยเมื่อเราไปเที่ยวจัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วเนี่ย
ค่ะ
ฝั่งตรงข้าม
ตรงข้ามค่ะเป็นอะไรคะคุณ
เป็นตึกอนุสรณ์สถานท่านประธานเหมาเจ๋อตุงค่ะ
น่ะเห็นไหม
ท่านใดที่ ทราบประวัติท่านประธานเหมาเนี่ยพอจะทราบว่าท่านเนี่ยมีอิทธิพลต่อสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นอย่างมาก
ใช่
ประชาชนทุกคนให้ความเคารพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทางรัฐบาลนะคะ
ค่ะ
ก็ได้นำศพของท่านใส่โลงเย็นพร้อมกับสร้างตึกอนุสรณ์สถานท่านประธานเหมา
ค่ะ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามจัตุรัสเทียนอันเหมินเลย
ใช่ ใช่ คือตรงตัวจัตุรัสนะคะเขาก็จะมีเสา
ถูกต้อง
ใหญ่เขาเรียกว่าเสาใหญ่ๆตรงกลางเสาอนุสรณ์สถานอยู่ใหญ่ๆอยู่ตรงกลางหันหน้าไปก็คือจะเป็นตึกนี้นะคะ
เสาอนุสรณ์สถาน ถูกต้อง
แล้วก็จะมีประชาชนจีนในทุกๆวันนะคะจะยืน
ทุกๆต่างมณฑล
ใช่ทุกๆตามมณฑลที่อยู่นอกเหนือจากตัวเมืองหลวงนะคะหรือว่าคนในเมืองหลวงเองก็ได้พูดกันง่ายๆว่าประชาชนชาวจีนเนี่ยปฏิบัติกันเป็นประจำคือการถือดอกไม้มาวางที่อนุสาวรีย์ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ฟังท่านใดเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางไปตรงนี้แล้วแบบอยากจะเข้าไปดูเคารพศพท่านสามารถทำได้นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเปิดให้เข้าได้ทุกคนแต่ว่าต้องขออนุญาตแต่งกายสุภาพห้ามถ่ายรูปห้ามพกกระเป๋าเข้าไปแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็คืออำนวยความสะดวกโดยการมีจุดรับฝากรวมถึงถ้าท่านใดอยากจะสักการะก็มีดอกไม้ขายด้านหน้า
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่คือแต่นี้ฟองเห็นนะคะ เป็นดอกเหมือนอารมณ์เป็นดอกไม้สีแดงในการวางทุกคนจะถือเหมือนกันหมดเลยค่ะ เราจะเห็นแล้วเราก็จะรู้สึกว่า
ใช่ เขารักของเขาจริงๆอ่ะคุณฟอง
เอ๊ะ เขามาต่อแถวทำไมครั้งแรกฟองไม่ทราบเลย แล้วก็เขายืนต่อแถวกันเนี่ยจนฟองนึกว่าเขามีอะไรอ่ะมีแจกอะไรสักอย่างเหรอ
ค่ะ ค่ะ อ่า
คือแถวมันไม่ได้ยาวเหมือนบ้านเรานะคะ คือยาวแบบอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน
ขดเป็นงูเลย
ยาวขดเป็นงูเป็นโค้งจังหวัดปายเลยค่ะคุณ คือดิฉันแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นดิฉันจะต้องไปเดินไปสะกิดไกด์ว่าขอโทษนะคะ อะไรอ่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขาทำอะไรกันเหรอคะเขาแจกอะไรกันเหรอคะดิฉันก็อยากไปไงคือถ้าแจกอะไรดิฉันอยากไปมาก
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือทุกคนนำดอกไม้ไปสักการะ
เพื่อสักการะศพใช่ก็คือสามารถเปิดให้เข้าชมได้ทุกฝ่าย
ใช่ น่ารักมากคุณจะเห็นจริงๆแบบ คุณจะรู้เลยว่า
เขาศรัทธาในผู้นำของเขาจริง
คุณจะรู้เลยว่าเขาไม่ใช่คนที่อยู่ในกรุงปักกิ่ง
ๆค่ะ
เขาเป็นคนมณฑลอื่นใช
ต่างมณฑลอื่นๆใช่รวมถึงตรงนี้เนี่ยนอกจากจะมีท่านตึกอนุสรณ์สถานท่านประธานเหมาแล้วเนี่ยด้านซ้ายมือของจัตุรัสเทียนอันเหมินก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของจีนค่ะแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยของจะต้องเป็นสิ่งค้า
่ อ่ะ อือหือ ไม่ใช่สินค้าคุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุล้ำค่าเป็นสมบัติล้ำค่า
วัตถุ ล้ำค่าไหมคุณฟองถูกต้อง มีในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะมีห้องจัดแสดงมากกว่า
ค่ะ
48 ห้องรวมถึงมีวัตถุโบราณมากกว่า 1.2 ล้านชิ้น
โอ้เยอะมาก
แน่นอนว่าคนจะต้องถามว่า 1.2 ล้านชิ้นเนี่ยเข้าไปจะดูอะไรเป็นชิ้นไฮไลท์ถูกไหมคุณฟองเพราะ 1.2 ล้านเราก็แบบ
ถูก เยอะมาก
เยอะไปอะไรอย่างเงี้ยโดยชิ้นที่มีความหมายแล้วก็ประชาชนชาวจีนตั้งใจไปพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วต้องดูให้ได้อะ 1.2 ล้านไม่ได้ดูไม่ได้ชิ้นนี้ต้องดูให้ได้ก็คือกระถางธูปทองทรงทองแดงสี่เหลี่ยม
ค่ะ อ่าต้องดูอันนี้นะ
กระถาง ใช่ต้องดูอันนี้สูง 1.33 เมตรนะคะน้ำหนักมากกว่า 875 กิโลค่ะมีอายุมากกว่า 3,500 ปีคุณฟอง 3,500 ปี
ตั้งแต่เรายังไม่เกิดเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่า
ถูกต้อง เรายังไม่ได้จุติบนโลกมนุษย์เลยคุณฟอง
โอ้ยแรงแล้วก็อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่สำคัญมากๆ พระราชวังต้องห้ามหรือพระราชวังกู้กงที่ทุกคนรู้จักนั่นเอง
ถูกต้อง
จริงๆเราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะสำหรับวันนี้แต่เทปหน้าครั้งหน้าเลยนะเดี๋ยวครั้งที่เราจะกลับมาพูดเรื่องนี้อีกเดี๋ยวฟองกับคุณพลอยจะมาคู่กันอีกแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกว่าพระราชวังกู้กงไปทำอะไรไปยังไงเดินยังไง
มีความสำคัญยังไง
เพราะว่ามันเยอะจริงๆอันนั้นก็เยอะจริงๆเยอะจริงๆแล้วก็ต้องให้ความสำคัญเขาเลยคือต้องให้วันนี้
มันใหญ่จริงๆวัน
airtime เขาไปเลยหนึ่งวันว่าเขาต้องพูดกับเขาเรื่องนี้เลยว่าไปพระราชวังกู้กงต้องไปเที่ยวอะไรบ้างยังไงบ้างเพราะว่าเขามีถึง
ค่ะ
9,999 ห้อง
คุณฟอง 9,999 ห้องโอว้าวมาก
โอ้คุณเดินจนปวดขาไปเลยค่ะคุณ
แต่คิวกินน่องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าจากที่เราได้ฟังคุณพลอยไปทั้งหมดนะคะสิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะในครั้งนี้ในการเล่าเนาะที่คุณพลอยมาเล่าให้ฟังคือเราสัมผัสได้ถึง ความน่ารักหรือว่าฟองรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของระบบการเมืองการปกครอง
ค่ะ
ที่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรไปแสดงความคิดเห็น
ใช่ถูกต้อง
ว่าประเทศนั้นดีหรือว่าประเทศไหนดีกว่ากันหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าทุกๆประเทศก็มีข้อดีแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ค่ะทุกประเทศมีทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วก็ที่นี่ก็เป็นหนึ่งอนุสรณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงการเมืองการปกครองที่ยิ่งใหญ่ของเขาแล้วก็ทุกคนเคารพรัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกสุดท้ายจริงๆแล้วสำหรับ คุณผู้ฟังทุกท่านหรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมเราอยู่ทางผ่านไลฟ์สดด้วยนะคะอยากจะบอกว่าถ้าอยากครั้งนี้ในการพูดของพวกเราเนี่ยเราแค่อยากจะเชิญชวนแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่าความยิ่งใหญ่เป็นแบบนี้ข้อมูลความรู้เป็นแบบนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านกลับมาท่องเที่ยวนั่นแหละแต่ว่าก็ต้องรอดูสถานการณ์ให้กลับมาปกติที่สุดก่อนเนาะแล้วก็กลับมาเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะคะถ้าสนใจอยากจะติดตามพวกเราแบบนี้ติดตามได้ทาง
ค่ะ ค่ะ อ่า ถูกต้อง
เว็บไซต์ imageholiday.com หรือว่าโทรหาพวกเราได้เลยที่ 026618081 ค่ะ
ตามเบอร์นี้เลยค่ะ
ใช่แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่ อยากจะฝากไว้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะก็คือ เรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์ตอนนี้ที่มีการเปิดขึ้นมานะคะโดยการร่วมมือกันระหว่าง Holiday Group กับ Image Corporation นะคะก็คือเรื่องแพลตฟอร์มของ thaimedi.com
ค่ะ
ทุกคนสามารถ search ข้อมูลได้เลยที่ www.thaimedi.com ภาษาไทยเลยนะคะ thaimedi.com
ค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นแพลตฟอร์ม
ของคนไทย
ของคนไทยคือเราตั้งใจจะช่วยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนผู้ประกอบการชาวไทยอะค่ะให้สามารถแข่งขันแล้วก็สร้างยอดขายแล้วก็เพิ่มยอดขายจากการขายออนไลน์ได้เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะก็คือทุกคนหันมาช็อปออนไลน์กันมากขึ้นนั่นเองแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแสดงศักยภาพว่าสินค้าของไทยเนี่ยมีคุณภาพดี
<laughs> ค่ะ มีดี
มีความพรีเมียมยังไงโดยการันตีผ่านความเป็นพรีเมียมของประสบการณ์ของตัวบริษัทนั่นเองค่ะถ้ายังไงนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ thaimedi.com ค่ะ
ค่ะ
และกลับมาพบกับพวกเรานะคะอีกครั้งได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดิม 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งค่ะ
สำหรับวันนี้ทุกพองแล้วก็พลอยต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าออนทัวร์ บายลีลามี หลากหลายอรรถรสระหว่างการเดินทางที่วิทยุครอบครัวข่าว